Can't see the end of this, so we'll survive. It's just another case of
โอ้ยพี่โจค่ะดูรูปนี้สิคะดูสิ เดี๋ยวนะเดี๋ยวรูปต่อไปนี้ดูไม่ได้
อ้าวทำไมอ่ะ
เป็นความลับค่ะรูปต่อไปนี้
อ๋องั้นไม่ดู
<laughs> สวัสดีผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีก่อนครับ
แหมผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ คืออยากจะเอารูปมาอวดให้พี่โจดูอะค่ะ แต่ว่าพี่โจคะคืออวดไปอวดมาเนี่ยค่ะ มันไฟมันเริ่มเตือนแล้วค่ะแบตจะเริ่มหมดอีกแล้วอะค่ะพี่โจคะ
อ๋อหมดอีกแล้ว
คือ I-Phone นี่นะถ้าเวลาจะชาร์จแบตเนี่ยคือแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยค่ะต้องนั่งเฝ้าเครื่องอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะพี่โจ
ใช่ไหมก็ต้องไปหาเครื่องเสียบ
มีการแก้ปัญหายังไงให้กับชีวิตเป้ไหมคะ
โอ้มีสิครับสบายมากนี่ไง
ค่ะ ทำไมคะ พี่โจจะเอาซองหนังมาให้เป้ทำไมคือซองหนังเป้ก็มีอยู่ของเป้อยู่แล้วจะเอาซองหนังมาให้เป้ทำไมคะ
เอ้าซองหนังเนี่ยมันเป็น charger ด้วย
เดี๋ยวนะคุณผู้ชม Amazing Thailand มากเลยเกิดอะไรขึ้นนี่
อ้าวดู
คือเป็นซองหนัง
ดูสิชาร์จจริงไหมเนี่ยชาร์จใช่ไหม
คือพี่โจมันจะบอกว่าวันนี้เนี่ยคอมมี่เนี่ยเขามี charger เป็นลักษณะเป็นซองหนังด้วยแล้วก็เป็น charger ในตัวได้ด้วย
เป็น charger ได้ด้วย
แสดงว่าเราไม่ต้องมานั่งเสียเวลาหาชาร์จ
เสียบแล้วไปหาปลั๊กรอ หมดสมัย
ค่ะ
วิธีชาร์จเนี่ยเราก็ใช้ charger ของ I-Phone ธรรมดานี่แหละเสียบตัวมันเข้าไป
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่า พลังงานมันเหลืออยู่มากน้อยแค่ไหนอะไรยังไงบ้าง
ก็นี่ไงก็มันก็จะมีไฟบอกกระพริบทั้งหมดมันมี4จุดใช่ไหมก็จุดละประมาณ
ค่ะ
25% ใช่ไหมถ้า4จุดครบมันก็เต็ม
ค่ะ
ถูกไหมฮะแล้วเวลามันชาร์จใส่เครื่องมันก็จะลดลงลดลงลดลงจนหมด
อย่างนี้ I-Phone เราใช้ปุ๊บพอแบตหมดปุ๊บเราก็ใช้พลังงานที่เหลือ
ใช่
อยู่ในตัวของ
ใช่สมมุติคุณเป้เดินอยู่ข้างนอกเกิดแบตหมดกลางทางก็แค่เปิดสวิตช์
ซองชาร์จตรงนี้ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ชาร์จไปแล้วก็ใช้ไปด้วย ใช้ได้ด้วย
อย่างนี้แล้วถ้าเกิดเป้กำลังชาร์จอยู่แล้วถ้าเป้อยากจะ sync กับ
sync กับเครื่อง PC
คอมพิวเตอร์
สบายมากครับบอกท่านผู้ชมได้เลยก็เสียบ
ค่ะ
sync ได้เลยแล้วก็เสียบธรรมดานะครับเหมือนทุกวันที่ท่านผู้ชมทำอยู่ก็เสียบ
ค่ะ
แต่ว่าแทนที่จะเสียบกับเครื่องเสียบผ่านนี่เลย
ค่ะ ค่ะ
นะ
เป็นทั้งที่ชาร์จอย่างเงี้ยเป็นทั้งซองหนังแบบ 2 in 1 สักขนาดนี้ดีสักขนาดนี้นะคะอย่างนี้สาวก I-Phone เนี่ยสามารถใช้รุ่นไหนได้บ้างคะ
ก็ 3G แล้วก็ 3GS
3GS ด้วยนะคะและอย่างนี้ iPod ล่ะคะสามารถใช้ได้ไหม
iPod ก็ใช้ได้ใช้ซองนี้ได้เลยแต่จะหลวมนิดนึง
iPod ก็ใช้ได้ อ๋อเหรอ คือพี่โจมีเป็นสายชาร์จกับซองหนังให้เป้ยืมอีกสักอันนึงไหม
อ๋อโอเคอ่ะให้เป้สีขาวเลย
อ๋อเหรอมีสีขาวด้วยเหรอคะ
มีสีขาวด้วย
โอ้ยสวยไฮโซ
จะได้ เหมาะกับคุณเป้
โจขาดีอย่างนี้เนี่ยหาซื้อได้ที่ไหนคะ
ก็ซื้อได้ที่นี่ไง
ค่ะที่ True Coffee เหรอ
ใช่ True Coffee
เหรอ ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นสาวกของ I-Phone แล้วก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะคะว่าระหว่างเล่นไปแบตจะหมดไปคุยโทรศัพท์ไปแบตจะหมดไปไม่ต้องกังวลแล้วล่ะ
ก็แก้ปัญหาได้หมด
กับนี่เลยค่ะซองหนังพร้อม charger ของคอมมี่นั่นเองนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่โจมากเลยนะคะที่ช่วยเป้แก้ปัญหาตรงนี้ได้
ครับ
เอาเป็นว่ายึดเลยแล้วกันนะ
ยึดเลยเหรอ เอางั้นเลยเหรอ
ยึดเลยค่ะ โอเคขอบคุณพี่โจค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ